อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมและครับผู้ติดตามของผมสุขุสุคนนี่ครับเอามื้อนี้ครับพ่อใหญ่เปียกขี่คุยสิพามาเรียกซื้อแตงโมครับนะ อ่าส่วนมากครับ อ่าคนมา ซื้อแตงโมนี่บ่ฮู้จักเด้ครับว่าหน่วยใดแดงหน่วยใดบ่แดง ต่างคนก็อยากได้ตั้งแต่หน่วยแดงส่วนมากก็บอกกัน อ่าผู้ขายล่ะครับเฒ่าแก่ผู้ขายนะครับเอาเรียกให้แน่ แม่นบ่ครับเฒ่าแก่แม่นบ่ <laughs> มันเป็นจังซั่นแม่นบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ บ้านนี้ผมสิพามาเรียกครับ อ่า อ่าซุมนี่เพิ่นขายถุงเท่าใดก็เฒ่าแก่นี่
เก้าบาท
เออถุงละเศร้ายี่สิบบาทได้บ่
<laughs>
ยี่สิบบาทก็ได้เตีย
ได้ครับ
เออ <laughs> โอ้คือต่อง่ายแต่ว่าอ่าเอาครับ มื้อนี้อาที่ตั้งก็คือร้านขายแตงโม อ่าอยู่ระหว่างโน่นสังกับกุดูก็คือบ้านหัวขวาครับ บ้านหัวขวาเฮานี่แหละครับนี่
ใกล้ๆโรงเรียน
นี่ใกล้ๆนี่ละนะครับเพิ่นมา
อยู่ติดกับโรงเรียน
ครับติดกับโรงเรียนเพิ่นมาเป็นเขยนะครับเพิ่นมาเฮ็ดอาชีพเสริมหลังจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วมันบ่ก็เข้าปีนี้ หญ้าท่วมเบิดติ <laughs> อยู่จังได <laughs> เอา
ผมบ่ได้เฮ็ดนา
โอ้บ่ได้เฮ็ดนา
ปีว่าหั้นบ่ได้เฮ็ดให้
เอาปีบางนึงหั่นบ่ได้เฮ็ด โอ้ไปหารับจ้างแล้ว
ขายไปหารับจ้างไป
ว่างก็ ว่างก็เลยมาเฮ็ดบักโม่
ครับ
เออเอาดีแล้วดีแล้วครับ เป็นตัว
ช่วงบ่มีงานก็เลยมา
ครับ
ปลูกบักโม
ครับครับโอ้เอาบาดนี่การเรียกซื้อ
กับมันเทศ
โอ้กับมันเทศ
อ่ะมันเทศก็มี
โอ้ มันแก้วมันเตี้ย
มันแก้วบ้านเฮาเอิ้น
โอ้มันแขกมีบ่
<laughs>
<laughs> มีแต่มันแก้วมันแขกบ่มี เอาเบิ่งครับการเรียกซื้อเด้อครับเด้อ การเรียกซื้อแตงโมนี่ อ่าอันดับแรกนี่ให้เฮาโจมเบิ่งครับพี่น้องครับ ให้เฮาโจมเบิ่งขนาดซ้ำๆกันนี่ มันสิเบาเด้ครับ อ่ามันสิเบา อ่าหน่วยใดมันแดงอะนะครับ อ่า อันเนื้อแดงอะนะมันสิเบาครับขนาดซ้ำๆกันในเนื้อสิเบา หรือเป็นพันธุ์เดียวกันอันนี้พันธุ์หยังก่อครับเฒ่าแก่ พันธุ์หยังก่อ ชื่อพันธุ์
กินนารีแอกตา
โอ้กินนารีแอคตาครับพี่น้องครับนะ บานนี้
แตงโมไล่นี่ล่ะ
ครับเฮายกเฮายกเบื้องแล้วนะครับ มันเบา อันเบานั่นแหละครับคือแดงนะครับเอาต่อมา ก็คือเบื้องลายครับพี่น้องครับ นี่เบื้องลายครับลายมันเส้นตรงงาม นั่นแหละครับ แมนเลยครับ น่า ไล่เส้นตรงงามครับผมมันเขาก็สิมีไล่เขาของเขาอยู่ นะครับ อ่ะต่อมามาเบิ้งบัดนี้ครับเบิ้งส่วนที่ติดดิน นี่ครับ ส่วนที่ติดดิน อ่าอันนี้ไล่ด่างๆจังสี่หลายแสดงว่าแก่เด้ครับ อ่าแก่ นะครับไล่ นี่ครับส่วนที่ติดดินเนี่ยแสดงว่า โดนแล้วนะหน่วยหน่วยมันหน่วยมันแก่แล้วมันโดนนะครับต่อมาก็มาเบิง เบิงขวนครับพี่น้อง อันนี้ก็คือขวนขวนดอกนะครับเด้อ ขวนดอกของเขามันสีน้อยเด้อครับพี่น้องครับขวนดอกสีน้อย นะครับ อ่าขวนดอกสีน้อยครับ นี่ครับ ขวนดอกสีน้อยแล้วมันสีแดงเลยครับ เพราะว่า อ่า เขาว่าจังไดคือแก่นั่นล่ะครับน่าแก่นะครับ อันขวนดอกใหญ่ๆนั่น บ่แดงครับมันสิน้ำไหล ต่อมาเบิ้งอันนี้ครับบัดนี้ นี่เบิ้งตัวนี้ครับนี่เบิ้งขวน นี่เบิ้งขวน อ่าเบิ้งขวนครับ ขวนไปยังไงอันนี้ขวนเบิ้งบ่ออกอ่าขวนสิน้อยเอาพี่น้องครับขวนน้อยนะครับ อันนั้นขวนใหญ่อยู่แสดงว่าเช่นยังสิขวนก็ยังใหญ่อยู่ นะครับใหญ่อยู่ อันนี้ขวนน้อยครับนี่ นี่ครับเอาเบิ้งทั้งนี้จอม อันนี้ขวนขวนของ ช่อดอกได้ครับนี่นี่ครับนี่ น้อย นี่ก็น้อยอยู่ อันนี้ใหญ่ เอาเบิ้งครับบ้านนี่ ผมสิให้เฒ่าแก่พาครับพี่น้องครับ อ่าเฒ่าแก่พาเอาผู้ขายนั่นแหละครับพายเบิ้งนะครับ เอาเฒ่าแก่พาตัวนี้ เอา ตัวนี้สีน้ำไหลครับบ่แดง เอาพาครับเฒ่าแก่พาพาเครื่องเลย
หรืออาจจะแดงจั๊วะผิดพลาดก็ได้
เออ เออครับอันนี้คือขาดคะเนครับเบื้องต้นเอาพาเลยครับรุ่นรุ่นเอารุ่นครับพี่น้องรุ่นครับรุ่น
โอ้แดงดี
เออ เอาเอาออกครับอ่าเอาตัวนี้ครับนี่ อ่าตัวนี้ครับบ้านนี้เออพาตัวนี้บ้านนี้
ตรงนี้ละ แตงธรรมชาติ
อ่าตัวนี้ครับ พาลงเลยครับบัวลวด เออนั่นเห็นบ่ครับพี่น้องครับมาเบิ่ง นะครับ
อ่ามันดังปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันใส่มันอยากไอ้
เออครับ
ใส่บ่แน่น
อืมเอาผ้าตัวนี้นำนี่
อืม ตัวนี้แน่นเนื้อแน่น
ครับ
นี่ครับมีแต่แดงแดง
เออโอ้สุดยอดครับ อ่าสุดยอดสุดยอด นะครับ สรุปแล้วก็คือ
ครับผม
เออ
แตงโมถุงเท่าไหร่
ถุงละ ยี่สิบครับ
อ่าสรุปแล้วสรุปแล้วก็คือควันครับควันควันน้อยนะครับเป็นยังไงครับนี่ นี่ควันน้อยอันนี้ก็ควัน ควันช่อดอกน้อยนะครับ อ้าว เบิ้งครับพี่น้องครับ
ไม่ได้ขายไหม
เอาเบิ้งใส่กันนี่ครับเบิ้งใส่กันนะครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นบ่ครับ
เรียกกันรถครับ
ควันเบิ้งควันมันนี่ครับควันน้อยๆเป็นยังไงครับนี่นี่น้อยสองอันนี่น้อย บ้านนี้อันนี้มันสิน้ำไหลครับ น้ำไหล นะครับความหวานตัวนี้สิหวานกว่าเพราะว่าแกมองขวนเด้อครับเด้อเอา วิธีเลือกแตงโมแดงบ่แดงนะครับ ผมก็บอกไปแล้วครับหน้าเบิ้งบอกไปแล้ว อ่าการเบิ้งกะ สามสี่หม่องเด้อครับเด้อเอาคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ